อันนี้อยู่เก้าเองตี พี่แบงค์จะอยู่นี่ไหม เอาไปพี่แบงค์เข้าไป เดี๋ยวเอาอีเนสมายัดลงอีกใช่เลยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อ
เอาตั้งใจฟังครับตั้งใจฟัง
จังหวัดฉะเชิงเทราอายุ สิบเก้า ปีค่ะอำเภอท่าตะเกียบ
ท่าตะเกียบเหรอลูกมีเพื่อนมาใช่ไหม มาด้วยกันเลยใช่ไหม อ๋อโอเค
สวัสดีค่ะ ชื่อชะเอมค่ะ มาจากอุดรธานีอำเภอหนองแสงค่ะ อายุ สิบเก้า ปีค่ะ
เจริญพรครับ
เอออันนี้ได้อันนี้ได้อันนี้ได้
สวัสดีค่ะ ชื่อซีเกมอายุ ยี่สิบห้า ปี อยู่กับระเบียบวาทะศิลป์ปีนี้ปีที่ เก้า เข้ามาทำงานพร้อมกันกับปีพี่แม็กซ์ณนรินทร์
ตำแหน่งก็คือ
ตำแหน่งรับจ้างทุกอย่างที่ทำ
เออปัจจุบันตำแหน่งปัจจุบัน
เป็นแดนเซอร์
นี่ตำแหน่งปัจจุบัน
เป็นผู้จัดการของพี่แม็กซ์ณนรินทร์
เออผู้จัดการได้ดิ
สวัสดีค่ะเหน่งค่ะนฤเหน่งอายุ ยี่สิบสาม ปีมาจากอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี
อยู่ระเบียบกี่ปีลูก
อ่าเข้าปีที่แปดหลังพี่แม็กหนึ่งปี
โอเค
เบรกไปช่วงโควิด
อืมอ่าโอเคแปดปีครับฟ้าเดี๋ยวซุ่มเถ่า
สวัสดีครับ ชื่อคิงครับ มาจากจังหวัดหนองคายอำเภอศรีเชียงใหม่ครับ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
ๆอยู่กี่ปีแล้วลูก
สี่ปีครับ
ปีนี้ปีที่สี่เนาะโอเค
ใช่
เช่นกับอีแก่ กระเทยออก
สวัสดีครับ ชื่อแบงค์ดนตรีครับ มาจากอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น อายุห้าครับ <laughs> อายุ สามสิบห้า ปี อายุงานปีที่ สิบห้า ครับ
ปีที่สิบห้าครับพี่แบงค์
สวัสดีครับ ชื่อณัฐวุฒิตาทวน ชื่อน้องข้าวจีและลาแฟนเพจน้องข้าวจี TikTok น้องข้าวจีระเบียบวาทะศิลป์ติดตามผลงานเพลงแสงตะเวนจ้าแล้วก็ป่าเมียมาเลยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอายุเท่าไหร่พี่บอกเลย
อายุ ยี่สิบ ครับ ยังไม่เต็ม ยี่สิบ
อืมคนก็ไม่เต็มค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อลีโอครับ มาจาก
เอาไมค์เข้านิดนึงลูกเอาไมค์เข้าใกล้ๆนิด
สวัสดีครับ ชื่อลีโอ มาจากกาฬสินธุ์อำเภอกมลาไสยครับ อายุ สิบแปด ปีครับ
สิบแปด ปีกมลาไสยครับ
สวัสดีครับ ชื่อกอไผ่ครับ อายุ สิบหกครับ มาจากบุรีรัมย์อำเภอพุทไธสงครับ
โอเคครับ
สวัสดีครับ ชื่อชีน้อยนะครับอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น อายุ สิบหก ปีครับ
อำเภออะไรนะจี
อำเภออุบลรัตน์ครับ
อุบลรัตน์
ใช่ครับ
อยู่กี่ปีแล้วปีนี้ ปีเท่าไหร่
ปีนี้ปีที่สองครับ
ปีที่สองอ่ะโอเคไปที่ต่อไปน้องวันใหม่ครับ เชิญครับ เย้